แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้เราก็ยังทำเมนูคุกกี้อีกแล้วนะคะ เป็นคุกกี้แอปเปิลเนาะ ใช้ข้าวโอ๊ตนะคะ ไม่ต้องปั่นเลยนะคะ วันนี้หนึ่งถ้วยตวง น้ำตาลทรายแดงสองช้อนโต๊ะ ให้เพื่อนๆลองชิมแอปเปิลดูก่อนนะคะ ว่ามันเปรี้ยวขนาดไหนแล้วค่อยมากะปริมาณน้ำตาลเอาเนาะ ผงอบเชยหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แล้วก็ผงฟูครึ่งช้อนชา มีเกลืออีกหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ วันนี้แอปเปิลค่อนข้างเปรี้ยวเนาะ แล้วก็คนของแห้งนะคะ ให้เข้ากันดีก่อน จากนั้นนะคะก็จะไปเตรียมในส่วนของของเหลวนะคะ วันนี้เราใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะ หนึ่งฟอง ต่อลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็จะเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ ด้วยกลิ่นวานิลลาสักเล็กน้อยค่ะ ใครจะใช้ไข่ไก่เบอร์หนึ่งก็ได้นะคะ ถ้ามันเหลวนะคะ ตอนที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะเติมข้าวโอ๊ตได้เนาะ วันนี้ใช้น้ำมันรำข้าวสองช้อนโต๊ะนะคะ ใครจะใช้เป็นน้ำมันอย่างอื่นก็ได้เนาะ อาจจะเป็นน้ำมันมะพร้าว น้ำมันคาโนล่านะคะ น้ำมันมะกอกแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน จากนั้นตีให้เข้ากันค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาอบนะคะ วันนี้ใช้ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศา พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเทส่วนของของแห้งนะคะ ลงไปผสมให้เข้ากันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราใช้เป็นแอปเปิลเขียวนะคะ ซึ่งมันจะค่อนข้างเปรี้ยวหน่อยเนาะ เราใช้ครึ่งลูกเล็กนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หรือสักประมาณหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ หลังจากที่เราหั่นแล้วก็กะปริมาณนี้เลย จากนั้นนะคะก็คนให้เข้ากันค่ะ วันนี้เป็นแบบซอฟต์คุกกี้นะคะ แล้วก็ไปเตรียมในส่วนของพิมพ์ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ แม่บ้านรีวิวใช้ถาดนะคะ ใบเล็ก ทาน้ำมันวางกระดาษไขนะคะ แล้วก็ทาน้ำมันบนกระดาษไขอีกหนึ่งรอบ ยังไม่มีงบซื้อแผ่นรองอบนะคะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ จากนั้นนะคะเราจะทำชิ้นใหญ่นะคะ วันนี้ใช้เป็นสกู๊ปไอติมเนาะตักนะคะ มันก็จะได้ทั้งหมด ห้าชิ้นนะคะ ห้าชิ้นพอดีเลยสำหรับสูตรนี้ชิ้นใหญ่ๆ จากนั้นเราก็จะใช้มือกดให้แบนนะคะ แล้วก็ตกแต่งรูปทรงสักเล็กน้อยเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้แบนๆแบบนี้เนาะ จากนั้นนำเข้าเตาอบนะคะ สักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เปิดไฟบนล่างไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศา เราก็จะได้คุกกี้แอปเปิลนะคะ หน้าตาประมาณนี้ มันก็จะแบบนุ่มๆหน่อยนะคะ ไม่ได้กรอบมากนะคะ แต่ว่าเวลาสมมติว่าถ้าเอาแช่ตู้เย็นแล้วเอาออกมาทานเนี่ย ก็ลองอบอีกสัก ห้า นาที สิบ นาทีมันก็จะกรอบขึ้นนะคะ ทำไม่ยากเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ